เอา เอา พ่อเลิกงานมาแล้วดู <laughs> เอาโชว์โชว์ ฮะ เอาเพื่อนใหม่บ้างเอา เอา พี่กระต่ายบ้างเอานี่มา มาหนึ่งสอง หนึ่งสอง <laughs> เพื่อนใหม่ เพิ่งได้มาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ <laughs> ชอบ เพื่อนใหม่ก็ทนไม้ทนมือดี <laughs> เอาเอาเอา โชว์โชว์ โชว์พ่ออยากเล่นกับพ่อ นอนเล่นกับพ่อทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> ดีใจ เอา เอา โอ้ย สงสารเพื่อนใหม่จังเลย กระต่ายน้อยเนี่ยสงสารกระต่ายน้อยจัง <laughs> โอ้ย เพื่อนใหม่ <laughs> โอ้ย ดูแรงเยอะนัก